สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนครฮีลใจวันนี้อยู่กับพรีนพิชยาพรโพสง่านะคะเรามาพูดคุยกันค่ะถึงเรื่องการขับเคลื่อนโภชนาการที่ดีในพื้นที่ของโรงเรียนนะคะเด็กไทยหลายๆคนนะคะใช้พื้นที่โรงเรียนเป็นพื้นที่ในการเรียนหนังสือรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยบางคนไปรับประทานอาหารที่โรงเรียนตั้งแต่มื้อเช้ามาจนถึงมื้อกลางวันดังนั้นอาหารของโรงเรียนจึงเป็นส่วนที่สำคัญมากที่จะกำหนดได้ว่าโภชนาการของพวกเขาเป็นอย่างไรเราอยากเห็นเด็กไทยสุขภาพแข็งแรงเติบโตอย่างสมวัยดังนั้นเรื่องของการจัดการโภชนาการที่ดีภายในโรงเรียนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันนะคะหลายท่านอาจจะเคยได้ยินค่ะสำหรับโครงการเด็กไทยแก้มใสเป็นโครงการของภาครัฐที่เข้าไปบริหารจัดการเพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องนี้วันนี้โครงการนี้มีความคืบหน้าอย่างไรแล้วบ้างและมีพันธกิจอะไรที่จะช่วยในการยกระดับสุขภาพของเด็กไทยให้มากขึ้นนะคะวันนี้พูดคุยกันค่ะกับดรวรัญญพรชาลีรักษ์นะคะผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะและข้างกันนะคะคุณจงกลนีวิทยารุ่งเรืองศรีประธานคณะทำงานขับเคลื่อนมาตรฐานอาหารและโภชนาการในสถานศึกษาและชุมชนสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ถามทางท่านดรก่อนนะคะขออนุญาตในฐานะสพทนะคะหน่วยงานของภาครัฐเองที่มีส่วนในการกำกับดูแลเรื่องของโภชนาการรวมไปถึงกิจกรรมต่างๆของนักเรียนด้วยนะคะวันนี้โครงการเด็กไทยแก้มใสเราเดินหน้าทราบว่าก้าวสู่ปีที่สิบแล้วโครงการเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าในส่วนของเด็กไทยแก้มใสก็คือทางสพฐเองก็ได้ร่วมกันขับเคลื่อนนะคะ จากหลายหน่วยงานด้วยกันที่มาช่วยในเรื่องของเด็กไทยแก้มใสถามว่าอ่าก็ถ้าเด็กไทยเราจะแก้มใสคือเด็กจะต้องมีสุขภาพดี มีสุขภาวะกายที่ดี
ค่ะ
มีสุขภาวะจิตที่ดีนะคะก็คือเรื่องของกินดีอยู่ดีแล้วก็มีความสุขรวมถึงส่งผลถึงนโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการด้วยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้เรียนดีมีความสุขนะคะในตรงในตรงจุดนี้ด้วย
อืม
ในของโครงการนี้ถือเป็นโครงการที่ส่งเสริมให้เด็กไทยในเด็กสพฐของเราได้มีพัฒนาการที่ดีในเรื่องของร่างกายจิตใจ แล้วก็สติปัญญาด้วยค่ะ
ค่ะดังนั้นคุณจงกลนีค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของมาตรฐานบ้างเมื่อสักครู่นะคะทางดรเนี่ยได้อธิบายถึงเรื่องของตัวชี้วัดไปบ้างตามมาตรฐานแล้วค่ะในฐานะผู้ที่วางเรื่องของเกณฑ์ต่างๆเราต้องต้องมีการวัดผลอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ เอ่อ เราก็จะวัดผลสุดท้ายที่ตัวเด็กนะ
อืม
เหมือนอย่างนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็กระทรวงมหาดไทย ก็คือเรียนดีมีความสุข แต่เด็กจะเรียนดีได้ยังไงคะ
ค่ะ
ถ้าสมองเขาไม่พัฒนา
ถูกต้องเลยค่ะอืม
ใช่ไหมคะเขาไม่ได้กินอาหารเช้า ท้องหิวมานะ
ค่ะ
อาหารกลางวันก็ไม่ดีนะคะ แล้วก็ เอ่อ เด็กก็ อ้วนนะคะ ก็จะมีโรคต่างๆ
ค่ะ
หรือเด็กที่ผอมซีดก็คือขาดสารอาหาร
อืม
หรือเตี้ยไม่ได้สัดส่วนอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ในโครงการเด็กไทยแก้มใส ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีสสสที่เป็นสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยก็พยายามที่จะลุกขึ้นมารณรงค์นะคะแล้วก็ก็ได้ทำงานร่วมกับสพทนะคะแล้วก็กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นซึ่งมีอปทอยู่องค์กร
ค่ะ
ปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งแต่ระดับอบจ
อืม
อบตเทศบาลอยู่ทั่วประเทศแล้วก็มีโรงเรียนมีเด็กเล็กด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเด็กปฐมวัยแล้วก็ที่สำคัญคือกระทรวงสาธารณสุขเอง
อา ค่ะ
ซึ่งมีศูนย์อนามัยอยู่ทั่วประเทศนะแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรพสตเราก็รณรงค์ให้มีนักโภชนาการ
ค่ะ
นะก็อยากจะฝากอบจนะคะ
อืม
ที่ที่กำลังจะเลือกตั้งกันอยู่นี้เนี่ยนะคะถ้าเรา
ค่ะ
สนับสนุนให้มีนักโภชนาการนะคะอาจารย์
อืม
เข้าไปช่วยดูแลอาหารเด็กๆนะคะว่า
ค่ะ
หนึ่งเด็กได้รับประทานอาหารเช้าจากบ้านไหมถ้าไม่ได้โรงเรียนจะเสริมให้ได้อย่างไร
ค่ะ อืม
ส่วนอาหารกลางวันเนี่ยเราก็จะมีเมนูที่เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปโดยทาง
ค่ะ
เน็กเทค กับกรมอนามัยช่วยกันนะคะสถาบันโภชนาการมหิดลนะอันเนี้ยก็ถ้าเผื่อทำตรงนี้ได้และสิ่งที่สำคัญคือเราจะดูว่าอาหารที่เด็กๆมารับประทานนั้นนะปลอดภัยไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จะไปเสริมเรื่องเกษตรชุมชน
ค่ะ
ทำอย่างไรให้เกษตรกรที่อยู่ในชุมชนมีรายได้
ค่ะ
แล้วเขาทำการเกษตรปลูกข้าวเลี้ยงไก่ไข่หรือว่าปลูกผักที่จะมาเสริมให้กับเด็กนะคะโดยให้โรงเรียนรับซื้อซึ่งตรงนี้เรากำลังรณรงค์
ค่ะ
นะคะ
ถือว่าอาจจะต้องทำงานร่วมกันในหลายภาคส่วน
ร่วมกับหลายๆภาคส่วนกระทรวงเกษตรก็สำคัญมากค่ะ
ค่ะ โดยเฉพาะในระดับพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช
เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยส่วนของอปทนะคะ
่
องค์การบริหารท้องถิ่นมีส่วนสำคัญเลยในการบริหารจัดการบางพื้นที่อปทเองเป็นคนจัดการการศึกษาภายในพื้นที่ของตัวเองด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ใช่
ทีนี้กลับมาเรื่องของทางกระทรวงกันบ้างนะคะ
ค่ะ
ทางกระทรวงเดิมเนี่ยเราจะได้ยินหรือว่าคุ้นหูกันบ่อยๆ ก็คือเรื่องของการจัดสรรงบประมาณนะคะว่างบประมาณมากน้อยที่เฉลี่ยต่อหัวมีผลสำคัญทีเดียวที่จะไปมีผลในการเลือกคัดสรรวัตถุดิบต่างๆที่เหมาะสมด้วย
อืม
ตอนนี้เราจ่ายรายหัวอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะ ถ้าในตอนนี้ก็คือรัฐบาลเนี่ยมีนโยบาย แล้วก็เป็น เป็นของประเทศไทยด้วยนะคะ ที่มีรัฐจัดสวัสดิการในเรื่องของอาหารกลางวันให้กับนักเรียนของเรา
ค่ะ
ก็คือถ้ามติล่าสุดเนี่ยมติครม.จะเห็นว่าขยายโอกาสไปถึงมหนึ่งถึงมสาม
ค่ะ
เดิมคือเด็ก เด็กไทยเราจะได้รับอาหารกลางวันเนี่ยตั้งแต่ชั้นเด็กเล็ก
ค่ะ
จนถึงประถมศึกษาปีที่หก
อืม
ซึ่งเวลาเราจัดสรรก็จะจัดสรรตามขนาดของโรงเรียนค่ะ
ค่ะ
จะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่ใหญ่พิเศษใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อา
ก็คือถ้าในขนาดเล็กจะ สามสิบหก บาท ที่มีการปรับค่าอาหารกลางวันล่าสุด
ค่ะ
ก็จะปรับมา
ค่ะ
สามสิบหก บาท ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง บาท
อืม
ตรงนี้ค่ะตาม ตามขนาดของโรงเรียน แล้วก็
ค่ะ
มติของมหนึ่งถึงมสามล่าสุดเนี่ยค่ะ ถือว่าเด็กๆมีโอกาสที่จะได้รับประทานอาหารกลางวัน
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าจากเดิมโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยเด็กปหนึ่งถึงปหกได้รับประทานอาหารกลางวัน แต่พี่ๆมหนึ่งถึงมสาม
ค่ะ
คือก็ไม่ได้รับประทานอาหารกลางวัน
อืม
ตรงนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะ ท่านเพิ่มพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ท่านก็ มีนโยบายแล้วก็เล็งเห็นตัวนี้ก็เลยนำเข้าครม.ซึ่งครม.เองก็อนุมัติตรงนี้มาแล้วก็เริ่มใช้เริ่มใช้ให้กับทางท้องถิ่นนะคะจัดสรรงบประมาณให้กับทางโรงเรียนเนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ค่ะ
นี้ค่ะ
อ๋อก็ถือว่าเพิ่งจะเป็นนโยบายใหม่ประกาศใช้นะคะ
ค่ะ ใช่
ปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่มีการเพิ่มเรื่องของงบประมาณขึ้นมา
ค่ะ ขยายโอกาส
ขยายโอกาสเพิ่มเติมด้วยยังจำได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนที่พรีนเด็กๆเนี่ยมหนึ่งถึงมสามนะ ยัง
ได้ทานไหมคะ
ได้ทานไปซื้อเองค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นโรงเรียนรัฐบาลนะคะ ก็ไปซื้ออาหารกลางวันด้วยตัวเอง
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ น้องๆมหนึ่งถึงมสามมีอาหารรับประทานที่โรงเรียนจัดสรรให้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเฉพาะอาหารกลางวันไหมคะ หรือว่าพิจารณาอย่างไรที่จะเพิ่มอาหารเช้าเข้ามาด้วยอะค่ะ
ก็ถ้าเกิดในนโยบายตรงนี้จะเป็นมติครม.จะเป็นเฉพาะอาหารกลางวันแต่ว่าในส่วนของสพฐเองอะค่ะมีมีกองทุน
อืม
โครงการอาหารกลางวันประถมศึกษาตรงนี้จะเป็นกองทุนที่แก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการในเด็ก
ค่ะ
ซึ่งจะมีงบประมาณสนับสนุนในแต่ละปีประมาณร้อยกว่าล้านบาท
ค่ะ
ในตรงนี้เราก็แก้ปัญหาโดยให้ให้ค่าอาหารเช้ากับเด็ก
อื
ค่ะในการแก้ปัญหาก็คือจะจะดูว่าเด็กที่มีปัญหาภาวะทุพโภชนาการเนี่ย
ม ค่ะ
โรงเรียนก็จะเสนอของงบประมาณมาเราก็จัดสรรงบประมาณอาหารเช้าเดิมของกองทุนเองให้หัวละสิบห้าบาท
ค่ะ
แต่ว่าจากการที่เราลงติดตามลงพื้นที่ก็ได้รับกระแสเสียงมาจากทางท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้างท่านคุณครูบ้างว่าทางสิบห้าบาทไม่น่าจะพอสำหรับเด็กๆก็เลยปีนี้ค่ะหลักเกณฑ์ปรับใหม่เราให้ยี่สิบบาทตาม
ค่ะ โดยเฉพาะ อืม อืม
ตามขนาดของโรงเรียนแล้วก็จะมีเครือข่ายต่างๆที่มาช่วยกับของทางกองทุนด้วยที่อาจจะมีการสนับสนุนในเรื่องของอาหารเช้าของอาหารจากชุมชนอะไรเงี้ยก็มาช่วยในการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการซึ่งถ้าจากสถิติล่าสุดที่ที่เราดูข้อมูล
ค่ะ ค่ะ
ดี เอ็ม ซี ของสพฐนะคะเด็กที่มีปัญหาภาวะทุพโภชนาการเนี่ยในเด็กเริ่มอ้วนและอ้วน
ค่ะ
เด็กประมาณเกือบ สองแสน กว่าคนที่มีภาวะนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีภาวะเตี้ยก็ สองแสน กว่าคน
ค่ะ
รวมถึงผอมตรงนี้ด้วยเด็กตรงตรงกลุ่มนี้คือเป็นถ้ามองภาพรวมไปประมาณเกือบ
ค่ะ
หกแสน กว่าคนที่มีภาวะทุพโภชนาการ
โอ้โฮ เยอะมาก ๆ นะคะ
ซึ่งซึ่งน่าเป็นห่วงพอสมควรในในตรงจุดนี้ค่ะก็เลยทางสพฐเองก็เล็งเห็นความสำคัญและปีนี้ค่ะประมาณร้อยกว่าล้านที่เราจะลงไปแล้วก็ตอนนี้กำลังเปิดรับเสนอคำขอจากโรงเรียนอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็ถือว่าอาจจะต้องมีการคัดสรรคัดเลือกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของเงินสนับสนุนเพิ่มเติมสำหรับอาหารเช้าไม่ใช่ทั่วหน้า
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ต้องพิจารณากันไป แต่ว่ามีผลสำคัญไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพของเด็กๆเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการเข้าถึงการศึกษาด้วย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่บางคนบอกว่าไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ ไม่มีเงินสำหรับการจ่ายอาหารต่างๆเนี่ยค่ะ การมีนโยบายแบบนี้ก็จะทำให้พวกเขานะคะ สามารถเข้าถึงระบบการศึกษา และการศึกษาเองก็จะช่วยโอบอุ้มเรื่องของการดูแลเด็กทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็คุณภาพชีวิตไปด้วยนะคะ ทีนี้เราเห็นแล้วว่ามีงบประมาณจัดสรรมาเพิ่มเติมค่ะ ทางทางคณะกรรมการเองก็ได้มีแนวทางในการสร้างความร่วมมือเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ตอนนี้ความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างแล้วคะ ในแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดค่ะมีเครือข่ายที่เข้าไปทำงานร่วม
ค่ะ
และเห็นโอกาสในการดึงศักยภาพทรัพยากรในท้องถิ่นเข้ามาบริหารจัดการเพิ่มเติมยังไงบ้าง
ค่ะ ก็มีหลายท้องถิ่นนะคะโดยเฉพาะอบต.ที่ลุกขึ้นมาทำงานนะคะกับเทศบาลตำบลเขาจะมีเป็นครัวกลางค่ะ
ค่ะ อืม
ครัวกลางชุมชนซึ่งครัวกลางเนี่ยสำคัญมากเลยคือเขาจะรู้ว่าปริมาณเด็กของเขาเนี่ยจะต้องกินอะไรในแต่ละวันโดยใช้ตัวเมนูที่เรียกว่าไทยสกูลันนะไปช่วยวางแผนเพราะฉะนั้นจะรู้ว่าเออต้องการไข่ต้องการผักอะไรเท่าไหร่นะคะแล้วก็จะไปรวบรวมส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชน
ค่ะ
ทำการเกษตรแล้วก็รวบรวมผลผลิตเหล่านี้มาจำหน่ายให้กับทางโรงเรียนส่งเข้าโรงเรียนนะคะเรียกว่าจัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ อืม
อาหารที่ปลอดภัยอันนี้ถ้าเผื่อว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามาเสริมแรง
ค่ะ อืม
กับสพท.นะคะถ้าทำคู่กันไปแล้วก็ได้เกษตรกรในชุมชนซึ่งจะมีองค์กรเล็กๆนะคะที่อยู่ในชุมชนเขาจัดการกันเองได้แต่ขอให้มีหน่วยงานรัฐเราเนี่ยช่วยไป
ค่ะ
support เขานิดนึงไปเป็นพี่เลี้ยงนะคะค่ะแล้วก็เอาตัวมาตรฐานเนี่ยค่ะไปช่วยขยายผล
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเช่นว่าจะต้องกินอย่างไร งบประมาณพอไม่พอถ้าไม่พอเนี่ยท้องถิ่นเขาจะเสริมให้นะคะได้ในเรื่องเกษตรนะคะ
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถัดมาทีนี้เวลาปรุงประกอบในโรงอาหารของโรงเรียนหรือว่าไปจ้างเหมาจากข้างนอก
อืม ค่ะ
มันจำเป็นต้องใช้หลักสุขาภิบาล
ค่ะ
หรือจริงๆองค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ให้กุญแจห้าประการนะคะหลักห้าประการสู่อาหารปลอดภัย
อา ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องไปสอนเพราะเด็กจะท้องร่วงท้องเสียอาหารเป็นพิษเช่นข้าวมันไก่เด็กชอบมากแต่ปรากฏว่าไก่ไม่สุกทั่วถึง
ค่ะ <chuckles> อ๋อค่ะ
เด็กก็จะต้องหามส่งโรงพยาบาล
ค่ะ
หรือข้าวผัดบูดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอืม
จะสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเจอข่าวบ่อยมากนะ
อืมค่ะ
ถามทีไรว่าพี่จะทายล่วงหน้าเลย
อืม
น้องรายงานมาที่พี่พี่บอกเป็นเพราะข้าวมันไก่ใช่ไหมว่าพี่รู้ได้ยังไงอ่ะก็รู้สิเพราะเป็นข้าวมันไก่เป็นสาเหตุหลัก
เออ <chuckles>
ค่ะ
เป็นเมนูประจำที่เกิดเรื่องอยู่บ่อยค่ะ
เลย เป็นเมนูที่เด็กชอบด้วยใช่ค่ะแล้วยิ่งยิ่งถ้าต้องพาเด็กไปทัศนศึกษา
ค่ะ
แล้วอาหารที่เตรียมไปเนี่ยค่ะมันบูดนะคะเพราะทำตั้งแต่เช้ามืดอันนี้ก็สำคัญมาก
อืม ค่ะ ค่ะ อา
อีกเรื่องการจัดการเรียนการสอนอันนี้พี่อยากเสนอสพท.นะคะโดยพี่ทำงานกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเสริมไปในหลักสูตรนักศึกษาครูนะคะโดยตอนนี้เราเริ่มที่มหาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก่อน
อืม ค่ะ
นะคะนักศึกษาครูต้องมาเรียนรู้ก่อนค่ะก่อนที่เขาจะออกไปเป็นครูว่าเขาต้องไปทำอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
นะคะแล้วจากนั้นเขาก็จะไปเป็น ครูฝึกสอนงั้นเอาวิชาความรู้เหล่านี้ไป
ค่ะ ค่ะ
งั้นการจัดการเรียนการสอนว่าทำอย่างไรให้เด็กรู้ว่าจะต้องกินอะไรอย่างไร
ค่ะ
แล้วไปถึงผู้ปกครองให้ได้
ค่ะ ตอนนี้ทำงานกับกี่พื้นที่กี่สถาบันการศึกษาบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็จะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ค่ะ
สำนักวิชาทรัพยากรการเกษตรอยู่ที่จังหวัดน่าน
ค่ะ อืม
อันนี้จะไปส่งเสริมเกษตรกรเลย
ค่ะ
ต้องมีรับรองด้วยค่ะ
ค่ะ
พี จี เอส นะคะแล้วก็ส่งเสริมให้โรงเรียนจัดซื้ออาหาร
อืม
คือเรียกว่าจับคู่กันนะคะ
ค่ะ
นะคะ ตรงนี้ถ้าทำได้กว้างขวางมากขึ้นจะดีมากนะคะแล้วก็มหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ซึ่งเราจะไปส่งเสริมเรื่องการทำครัวกลาง
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าเชื่อมเกษตรกรเข้ามาสู่ห้องครัว
ค่ะ
และครัวได้มาตรฐาน และสิ่งสำคัญสุดท้ายก่อนจะจบรายการนะคะ พี่อยากจะเสนอนะคะเอ่ออบจ.มีงบประมาณเยอะ
ค่ะ
อยากให้จ้างนักโภชนาการ
อืม ค่ะ
จัดจัดอัตรากำลัง ซึ่งตอนนี้กระทรวงมหาดไทยท่านอนุมัติตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกหนึ่ง ให้จัดสรรนักโภชนาการมาช่วยดูแลทั้งโรงเรียนทั้งศูนย์เด็กเล็กที่อยู่ในพื้นที่
อืม ค่ะ น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าในทางการศึกษาเลี้ยงเด็กคนหนึ่งต้องใช้คนทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ
อันนี้เป็นเหมื่อนคำพังเพยที่ยกตัวอย่างอยากจะให้เห็นเลยค่ะว่าต้องอาศัยความร่วมมือจริงๆนะคะ
ใช
ทั้งในระดับชุมชน ในระดับโรงเรียนแล้วก็ภาครัฐภาคเอกชนร่วมด้วย เมื่อสักครู่ทางสพทเองได้กล่าวถึงว่ามีการที่จะนำนักโภชนาการเข้ามาคำนวณร่วมด้วยบ้างถูกต้องไหมคะ มีโอกาสอย่างไรที่จะทำงานร่วมกันกับเครือข่ายภาคประชาชนนะคะ
ค่ะก็ได้ฟังทางอาจารย์ เป็นโอกาสที่ดีของสพฐเลยถามว่าคุณครูนะคะในภาระหน้าที่ภารกิจของคุณครูภาระหนึ่งคือต้องเป็นในเรื่องของการสอน
อืม ค่ะ
แต่อีกภาระหนึ่งก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพทางกายทางใจให้กับนักเรียนแล้วก็ในเรื่องของโภชนาการที่จะจะต้องมาจัดอาหารกลางวันหรืออาหารเช้าให้กับเด็กตรงนี้คุณครูจะต้องมีความรู้ในเรื่องของโภชนาการด้วยในเรื่องของการจัดจัดระบบตรงนี้แล้วก็ในในส่วนของสพฐเองเหมือนที่ทางอาจารย์บอกเราได้
ค่ะ
เน็กเทค เนี่ยค่ะมาช่วยในเรื่องของโปรแกรมไทยสคูลลันช์ซึ่งจะมีการจัดเมนูในการคำนวณสารอาหารว่าในแต่ละมื้อเนี่ยค่ะเด็กจะต้องวัยนี้จะต้องทานอาหารได้ครบห้าหมู่แล้วจะต้องใช้เมนูอาหารอะไรบ้างซึ่งในโปรแกรมนี้จะมีสองรูปแบบคือเขาคำนวณเป็นสำรับมาให้ละหรือว่าคุณครูอยากจะมีการอัปเดตสำหรับตัวเองใหม่ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วโปรแกรมก็จะคำนวณให้ล่าสุดที่ทำมา
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เน็กเทค ทำมาให้เนี่ยประมาณหลายสิบปีแล้วก็มีเมนูอาหารประมาณพันกว่าสำรับ
ค่ะ โอ้โฮ
ที่จะให้คุณครูเลือกสรรให้กับเด็กๆได้แล้วก็สามารถจัดโภชนาการให้ถูกต้องอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะช่วยคุณครูในการจัดอาหารกลางวันให้กับเด็กๆค่ะแล้วเราก็กำลังจะปรับปรุงล่าสุดเนี่ยการติดตามด้วยเพราะว่าตรงในเรื่องของการติดตามอาหารกลางวันจะอ่าทางคุณพิมจะเห็นข่าวที่ว่าคุณครูจะโดนในเรื่องของอ่าตรวจสอบอาหารกลางวัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ตรวจสอบเยอะโดนเพ่งเล็งเยอะเอาอะไรมาให้เด็กกิน
ใช่คุณครู แล้วคุณครูก็จะไม่กล้าที่จะทำในเรื่องกลัวผิดระเบียบจัดซื้อจัดจ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เราก็จะมีระบบตัวนี้ช่วยในการติดตามคุณครูจะมีการถ่ายภาพอาหารกลางวันขึ้นระบบแล้วก็ดูว่าวันนี้ตรงสเปคไหมตามอาหารกลางวันแล้วก็ถ้าเกิดได้ทางเหมือนที่ทางอาจารย์จงกลนีบอกว่าถ้าได้ทางท้องถิ่นเข้ามาช่วยมีนักโภชนาการมาช่วยตรงนี้แล้วก็มีครัวกลางอันนี้เป็นเป็นความฝันแล้วก็เป้าหมายของทางหน่วยงานเราที่อยากจะมีครัวกลาง
อืม ค่ะอืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ให้กับทางคุณครูได้ ได้จัดสรรอาหารโภชนาการให้กับเด็กเพื่อที่จะได้ได้เขาเรียกว่าได้ความสมบูรณ์ด้านโภชนาการด้วยค่ะ
ค่ะคือเดิมเนี่ยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พี่เข้าใจว่าโรงเรียนเนี่ยเขาจะต้องเปิดในการจัดซื้อจัดจ้าง
ใช
แล้วก็ใช้วิธีแบบจ้างเอกชนเหมาจ่ายให้มาดูแลอาหารกลางวันของนักเรียนตลอดทั้งเทอมนี้ตลอดปีการศึกษานี้
่ อืม ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยโดยรายละเอียดแล้วโรงเรียนบางทีอาจจะไม่ได้เข้าไปดูในเชิงลึกว่าเขาจัดสรรเมนูอะไรให้เด็กได้บ้าง
ค่ะ
เพราะถือว่าเหมือนเหมาจ่ายไปแล้วถูกต้องนะคะ แต่ในการนี้เองค่ะ
ใช่ค่ะ
โอกาสที่ใช้เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วย
อืม
หนึ่งพัน กว่าเมนู วันนี้คุณครูบางคนหรือแม้แต่พวกเราเองที่มักจะบอกว่าไม่รู้จะกินอะไรดี
ใช่ค่ะ
<laughs> ออกแบบเยอะขนาดนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่มากขึ้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับหลายประเทศอย่างเช่นเกาหลีใต้คุณผู้ชมคะเมื่อก่อนเนี่ยหรือญี่ปุ่นเองนะคะ
อืม
เมื่อก่อนเด็กเขาตัวเล็กมากนะคะ โดยเฉพาะเกาหลีใต้จะเห็นว่าทุกวันนี้คนเกาหลีใต้หุ่นดีตัวสูงเป็นนักกีฬาอย่างที่เราเห็นบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปต่างๆเองเนี่ยค่ะ ประเทศไทยเรามีการตั้งเป้าแค่ไหน คือคือที่ต่างประเทศเนี่ยเขาตั้งเป้าแล้วก็เรียกว่าเหมือนเป็นการปฏิวัติระบบอาหารในโรงเรียนเลย
อืม
ว่าตัวชี้วัดเด็กเขาจะต้องเติบโตมากขึ้นเท่านั้นภายในปีนี้
อืม
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงได้ กลับมาที่ประเทศไทยค่ะ วันนี้เรายังพบว่ามีปัญหาเรื่องของทุพโภชนาการไม่ว่าจะเป็นผอมเกินไปหรือว่าอ้วนเกินไป
ใช่ค่ะ
เรามีการตั้งเป้าหมายระยะสั้นกลางยาวตรงนี้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าตามในกระทรวงศึกษาธิการตามสถิติที่เราอยากจะตั้งเป้าเราก็อยากให้เด็กสูงดีสมส่วน
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านก็ได้ประกาศไปว่าเด็กไทยของเราเนี่ยจะต้องสูงตามมาตรฐาน
ค่ะ
ตามจุดนี้ด้วยระบบการบริหารจัดการตรงตรงจุดนี้ด้วยค่ะแล้วก็น่าจะร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขสำนักโภชนาการกรมอนามัยแล้วก็ทางสสสเองที่ให้ทุนสนับสนุนงานวิจัยมามาในเรื่องของการดูแลเด็กตรงนี้ด้วยค่ะที่ทางสปท.ได้รับมาก็คือต้องได้ความรับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่จะมาช่วยกันในจุดนี้เพราะว่าการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการที่จะช่วยให้เด็กจากเตี้ยแล้วสูงขึ้นหรือว่าจากอ้วนและเริ่มอ้วนกลับมา
อืม ค่ะ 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 อืม
สมส่วนก็ก็จะต้องยากพอสมควรแต่ว่าเราจะต้องมีระบบบริหารจัดการที่ใช้ความร่วมมือ
ค่ะ อืม
ของทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่จะช่วยกันเพราะว่าอย่าลืมนะคะเด็กสพท.เฉพาะของสพท.เองเด็กเกือบหกล้านกว่าคนโรงเรียนเกือบ
ค่ะ
สามหมื่น กว่าโรงเรียนที่มีเด็กอยู่ในในกลุ่มของสพท.เราอะค่ะ
อืม ค่ะหกล้านกว่าคนมีภาวะทุพโภชนาการอยู่ประมาณ หกแสน
ใช่ถือสิบเปอร์เซ็นต์
นะคะถือว่าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่น้อยเลยจริงๆ วันนี้เราเลยต้องให้ความสำคัญกัน อย่างเรื่องของการที่อาศัยพื้นที่ท้องถิ่น หรือว่าความร่วมมือในระดับชุมชน มาหนุนเสริม ไม่ว่าจะเป็นทั้งวัตถุดิบ หรือว่ากลไกในการบริหารจัดการ ในแง่หนึ่งก็เป็นการที่จะช่วยสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
และโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรอินทรีย์ เรามักจะมีแนวคิดแบบนี้ว่าอย่างน้อยถ้าเด็กได้รับประทานอาหารที่ปลอดภัยด้วย ตรงนี้ค่ะ ในโอกาสนี้แล้วก็ในเร็วๆนี้ที่เราจะได้ติดตามกัน คิดว่าจะมีความคืบหน้าอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็ เอ่อ ใหม่ๆเลยเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามีคณะกรรมการอาหารจังหวัด อันนี้โชคดีนะคะ
ค่ะ
ที่คณะกรรมการอาหารแห่งชาติได้จัดตั้งขึ้น ซึ่งก็จะมีเกณฑ์ตัวหนึ่งที่ต้องทำให้ได้ เอส ดี จี นะคะ เอส ดี จี ที่จะเกี่ยวข้องคือ เอส ดี จี สอง ลดความหิวโหยของเด็ก
ค่ะ
เช่นถ้าเด็กไม่ได้กินอาหารเช้า เด็กที่อยู่กับผู้ปกครองที่ไม่ใช่พ่อแม่นะคะ หรือเด็กกำพร้าเหล่านี้นะคะทำอย่างไรที่หน่วยงานรัฐจะยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะ
ค่ะ
อันที่สอง คำว่าหิวโหยนี่หมายถึงว่ากินอาหารไม่ไม่ไม่ครบถ้วนด้วยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะขาดวิตามิน
ค่ะ
เอ
อืม
ขาดธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ขาดพวกวิตามินซี ใยอาหารเหล่านี้ซึ่งมันสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนที่สองก็จะเป็นเรื่อง เอส ดี จี สาม ก็คือเรื่องของสุขภาพดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยค่ะมันจะต้องมาร่วมกัน แล้วสิ่งที่สำคัญนะคะ ผู้ปกครองค่ะ ผู้ปกครองนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า บ้านสำคัญมาก บ้าน โรงเรียนชุมชนนะคะจะต้องร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม น่าสนใจมากๆนะคะ วันนี้ความเข้มแข็งของท้องถิ่นก็จะนำมาซึ่งความเข้มแข็งในมิติต่างๆในพื้นที่ด้วยนะคะ สุดท้ายอยากให้ทางสพฐช่วยฝากอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ
ถึงคุณผู้ชม ถึงโรงเรียน หรือแม้แต่ภาคส่วนต่างๆ ที่พีนเชื่อว่าภาคเอกชนภาคประชาสังคมที่ให้ความสำคัญแล้วก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ก็ทางสพฐเองนะคะ ก็อยากฝากนะคะถึงคุณครูทั่วประเทศแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยในที่เราจะช่วยกันในการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการในเด็กของเราเนี่ยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเด็กเรามีสุขภาพกายที่ดี สุขภาพจิตที่ดี เหมือนว่ากินอิ่มนอนกินอิ่มนอนหลับแล้ว แล้วก็ส่งผลถึงเรียนดีมีความสุข ตรงนี้ก็จะทำให้ประสิทธิภาพของเด็กของเราค่ะเกิดคุณภาพในการการศึกษาด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ทางคุณครูเองค่ะ คุณครูเราจะต้องมีความรู้ในเรื่องของโภชนาการที่จะไปช่วยในการจัดการกับเด็กของเราที่ว่าทำอย่างไรให้เด็กเรามีสุขภาวะที่ดีนะคะ แล้วก็ความร่วมมือของเครือข่ายทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นทางเอกชนทางภาครัฐ แล้วก็ทางท้องถิ่นเองสถานศึกษาเอง แล้วก็ในเขตพื้นที่ต่างๆนะคะ ที่ทางกระทรวงศึกษาธิการมีภาคีเครือข่ายอยู่ เราก็พยายามที่จะ มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายเพื่อที่จะแก้ปัญหาในตรงจุดนี้ เพราะว่าทางเราเองก็เล็งเห็นความสำคัญ โครงการต่างๆที่ทางสปท.ได้ดำเนินการเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอาหารกลางวันเพื่อเด็กนักเรียน
ค่ะ
หรือว่าโครงการเด็กไทยแก้มใส หรือโครงการลดหวานมันเค็มนะคะ หรือว่าโครงการ สร้างมูลค่าเพิ่มในเครือข่ายชุมชน เพื่อที่จะเอาผลผลิตจากชุมชนเนี้ยมาแก้ปัญหาในภาวะทุพโภชนาการในโรงเรียน ตรงนี้ก็จะเป็นความร่วมมือแล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือความสำเร็จของ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่จะร่วมมือกันช่วยให้เด็กไทยเรามีสุขภาพที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงค่ะ
ค่ะ วันนี้ได้เห็นโอกาสที่มากมายนะคะ ในการที่จะช่วยยกระดับเรื่องของโภชนาการอาหารในโรงเรียนค่ะ แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กๆด้วยนะคะ เพื่อให้เติบโตอย่างสมวัย แล้วก็เป็นศักยภาพหนึ่งนะคะ ที่เขาสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ด้วย วันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ ดรวรัญญพรชาลีรักษ์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักพัฒนากิจกรรมนักเรียนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ และคุณจงกลนีวิทยารุ่งเรืองค่ะวิทยารุ่งเรืองศรีนะคะ ประธานคณะทำงานขับเคลื่อนมาตรฐานอาหารและโภชนาการในสถานศึกษาและชุมชน ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวดีๆที่วันนี้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันค่ะ คุณผู้ชมเห็นได้ชัดถึงโอกาสที่มากขึ้นนะคะ ในการที่จะบรรลุเป้าหมายเรื่องของ เอส ดี จี ทั้งเรื่องของกำจัดความยากจนนะคะ การเข้าถึงอาหารปลอดภัย แล้วก็การยกระดับคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนและความเป็นอยู่ของนักเรียนด้วยนะคะ เป็นเรื่องที่น่าติดตามกันค่ะ ทั้งโครงการเด็กไทยแก้มใสนะคะ รวมไปถึงไทยสคูลลันช์ด้วยค่ะ มีส่วนร่วมอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นกันมาได้ ไอเดียดีๆมีประโยชน์ทั้งนั้นเพื่อพัฒนาบ้านเมืองของเราให้ดียิ่งขึ้น และนี่คือนครฮีลใจในวันนี้ค่ะ